จริงหรือหลอกช่องสามเตรียมจับพระเอกซุปตาร์คนนี้ละครพรหมลิขิต พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสภาคสองเขียนบทโดยรอมแพงเรื่องราวของพุนตาลตัวละครที่เป็นหลานห่างๆของสิตางแม่ของเกศสุรางในวัย ยี่สิบ ปี ที่มีอาชีพจัดสวนได้เจอหีบโบราณ และสมุดข่อยจากคนงานที่ขุดได้ ซึ่งเป็นมนต์กฤษณกาลีที่ถูกฝังไว้ เมื่อเธอแตะทำให้ย้อนเวลากลับไปในอดีตล่าสุดวันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ พรหมลิขิตได้เริ่มถ่าย fitting กันแล้วกับนักแสดงนำอย่างโป๊ปธนวัฒน์เบลล่ารานี ปั้นจั่นปรมะ และปรางกัญญรัน โดยอินสตาแกรมของบอดคาสต์ได้ปล่อยภาพ fitting แรกออกมาเรียกน้ำจิ้มออกมาให้ได้ชมกันแล้ว และที่น่าจับตาคาดว่ามีนักแสดงเซอร์ไพรส์อีกมากมายที่ลุ้นหนักลือกันว่าเป็นเกรทวรินทร์จะเล่นเรื่องนี้ด้วยงานนี้จริงหรือไม่ต้องมาลุ้นกันแต่ที่แน่ๆ production ปังขนาดนี้ไม่ทำให้แฟนจอแก้วผิดหวังแน่นอน ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม